ก็สวัสดีท่านผู้ชมนั่นกันด้วยนะครับช่อง ZaZeCuber and Game นะครับ นี่ก็เป็น Thailand Championship วันที่ศูนย์นะครับ ก็วันนี้ไปจัดงานครับ ก็มาช่วยจัดงานนะก็รับของลงทะเบียนไปเลยดีกว่า โอเค นี่คือ ผมบอกอะไรหน่อยคือ มีเสื้อในนี้ด้วยครับ เป็นเสื้อที่จะใส่ไปมาเลเซียนะครับ Asian Championship นะครับ เจอกัน เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ เอาล่ะผมมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวมาแกะนี่กันที่ผมได้มาในงาน มันก็คือเอ่อของที่คุณจะได้เมื่อคุณลงทะเบียนนะนะ ของก็จะอยู่ด้านหลังหมดเลย สภาพมันก็จะยับหน่อยว่าผมใส่กระเป๋าเป้มา <laughs> สภาพมันไม่ค่อยดีอ่ะ โอเคมาแกะเลย อันนี้อย่างแรกคือเป็นเอ่อ ไป qualify and party pass in นะครับ เอาง่ายๆคือมันเป็นใบที่ จะอธิบายยังไงดี ใบเข้าร่วมอ่ะเออ นี่คือที่สองนี่คือขนมนะครับ ก็สปอนเซอร์งานนี้นะครับผม ก็อย่าลืมไปกินขนมของเขานะครับ อันนี้คือของแถมที่เหลือจากงานสวนกุหลาบนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่เอาอันเนี้ย มาแจกนะครับ แต่ว่ามันเหลือเยอะมากๆ ก็เลยมาแจกที่งานนี้ต่อนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปคือป้ายคล้องคออันนี้ก็เป็นของสำคัญก็ข้ามข้าม เฮ้ย นี่สติ๊กเกอร์ที่ที่คุ้นเคย Thailand Q อันต่อไปเป็นเอ่อ เอ่อถุงผ้านะครับ โอเค เข็มขัด ความจริงแล้วมันมีแค่อันเดียวแต่ผม ตอนนั้นผมเป็นคนใส่ผมนึกว่ายังไม่ได้ใส่ ตอนนั้นเป็นคนนั่งห่อ อันเนี้ย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาไปคืนดีกว่า แล้วก็เข็มขัดนะครับเดี๋ยวเอาไว้กัดเสื้อนะครับ และนี่คืออ่า ป้ายคล้องคอนะครับผมก็จะมีบอก schedule ของเราไว้หมดเลย ก็เราก็แข่งประมาณนี้ไม่ได้เยอะมาก อันนะ โอเค แต่แน่นอนว่ามันยังมีอีกสองชิ้น เยอะมาก ชิ้นแรกก็คือ เสื้อ Thailand Q นะครับ เป็นเสื้อ เสื้อยืดอ่ะ เป็นเสื้อเจอร์ซี่ โอเคมาแกะกัน แกะไงวะ แกะไงวะ สักครู่หมดแล้ว โอ้ มีกระดาษด้วย นะ ก็ ช่างมัน มันไม่ได้สำคัญ นี่คือเสื้อเจอร์ซี่นะครับของผมที่ใส่เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ คือผมให้ดูในนี้ไม่ได้หรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเสื้อนี้มันจะเก็บไว้ใส่วันที่สามของ Thailand Championship ดีกว่า อ่ะยังมีอีกอันนึงนะครับเป็นเสื้อ แจ็คเก็ตนะครับ แกะแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครู่ นี่ครับเสื้อโคตรใหญ่ ดูกัน นี่เนื้อผ้านุ่มมากเลย ผมชอบเนื้อผ้าแบบนี้ โอ้นคือมันใหญ่จริง โอ้ เป็นเสื้อธีมสีดำนะ ด้านหลังก็จะมีเขียน ดับเบิลยู ซี เอ ไอ ดี แล้วก็ชื่อผมนะ ประเทศไทย ก็เจอกันวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ก็รีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับ เจอกันครับ
My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well.
ว้าว ถึงแล้วนะครับผมก็แข่งซอย
In a
ที่แข่งนะครับผมก็โหกว้างสุดๆไปเลย นั่นก็โต๊ะลงทะเบียนแล้วก็ร้านคิวๆนั่น ก็ก็โต๊ะ live stream แต่ว่า organizer ที่จะ stream ยังไม่มา นี่คือพวกตัวแข่งนะครับแล้วนี้ก็ โต๊ะนั่งดูแล้วก็มีตรงนู้นด้วยไว้นั่งดูก็ได้ แล้วก็โต๊ะเล่นทั้งหมดไม่รู้กี่โต๊ะแต่เยอะมาก อันนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงแล้วผมก็ห้างมันยังไม่เปิดนะก็ต้องเข้าทางนู้นนะครับ เฮ้ยแอบบอกไป แต่ผมไม่รู้นะว่าจะเข้ามาได้ไหม แต่ผมเข้ามาได้อะ ดูครับยังไม่แข่งนะครับแต่ว่าเขาตีแบดกันนะฮะ <laughs> ไหนไหนไหนโชว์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 ดิ เฮ้ย โอ้ โอ้ ล่วงแล้วหนึ่ง เอาละตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสามชั่วโมงจาก ฉากเมื่อกี้ตอนนี้ก็แข่ง Square One กันอยู่ครับเป็น Square One First Round นะครับ ก็คนก็จะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์คนไม่ค่อยมาแล้วก็มีแต่แบบอีเวนต์ยากๆหรือถ้าจะมาก็จะมากันเย็นๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะขอตัดไปตอนพักเที่ยงแล้วกันครับ เออผมกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วลืมถ่าย ตอนนี้ก็อยู่จุดมนเนียสแตนเชียร์ สวัสดีครับ แล้วก็นี่มันค่อนข้างสูงนะครับนั่นคือตรงที่เขาแข่งกันนะครับ โอเค จะตัดไปอีกทีใกล้แข่งเลยดีกว่า จะได้ประหยัด memory ไปละเอาละก็ก็ผ่านไปประมาณ สามชั่วโมงกว่าๆนะก็จะแข่งสี่คูณสี่นะ โอเคไปกัน เออพี่ถ้าออฟมันเกินมาเท่าไหร่
ห้าสิบ
ส่วนผมเกินมาแค่เจ็ดวิครับขอบคุณครับโว้ย เอาล่ะสองคนนี้เขาแข่งคอกันนะครับมาดูกัน ของนี่เอง ใครเสร็จก่อนเนาะมาดูกัน ปิ๊บ
โอ้โห หัวหน้าผมเป็น อาร์ สองครับหัวหน้า
เอาล่ะก็จะแข่งคอกต่อนะ อ่ะ
My friend
Are you in group two or?
เอาล่ะนั่งรอ
sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, we were laughing about some nonsense. Oh, how I miss those friends. Circumstances made it so that I'll never see their faces, except for on the internet, where I'll never really know what's going on behind their smile. I mean, I guess I could check in once in a while, but those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch, 'cause everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up, and I wanna tell them the reason why I'll never get to see them, but clearly they don't need to know. Still on my phone, I'll look back at the pictures and I'll reminisce when I'm alone, to keep myself from forgetting. Will we ever meet again on this side of heaven? Those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch, 'cause everybody knows it will never be the same.
We move on and people change. Yeah, those friends are going.
เราก็ออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ สำหรับปิตานะครับก็เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ดูครับแข่งเสร็จแล้วครับเขายังตีแบตเหมือนเดิม <laughs> สนุกเขาแล้วครับ ตึงเอาล่วง เด็กสวนกุหลาบ วี เอส คนจากโซฟัน มาดูกันกับสามเหลี่ยม สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด เอาละผมก็ อืมเข้าสู่วันที่สอง นี่คือช่อง Dark เอ็ม พี ที นะครับ ก็เล่นเขาเล่นอะไรวะเมกาโอเค เดี๋ยวผมก็เล่นผมแลก timer กับเขานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนนะครับ คน ก็คือตอนนี้ โล่งเลย โอเค เดี๋ยวรอคนมาก่อน เดี๋ยวกลับมา ดูครับวันที่สองตีแบตอีกเช่นเคย ตึบ เอา เอาละครับ มาเป็นจานนะครับ ใช่ไหม ไม่รู้ โอเค ช่องอะไรครับ โอเค นี่คือเมกามิง first round นะครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวกลับมา สักครู่ เขารีวิวแกน สิบห้า แม็กเลฟกันนะครับ
เออมันให้มาทุกลูกอะเออ มีอยู่ล้านกว่าบาท อันนี้อันนี้
เอาละครับ ก็ได้เวลาแข่งสามคูณสามนะครับ ก็จะเอาแกนสิบห้าของ ของคนเมื่อกี้นะครับ มาแข่ง
เอ้ย ของแท้วะน้อง เมื่อเช้าคุณไปไหนมา อันไหนของกูวะ โอ้ย ลืมบอกพี่ว่า อันนี้ของกู
เอาละ ไป แข่ง
My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, we were laughing about some nonsense. Oh, how I miss those friends.
Circumstances made it so that I'll never see their faces, except for on the internet, where I'll never really know what's going on behind their smile. I mean, I guess I could check in once in a while, but those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch.
เดี๋ยว
'Cause everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up. And I wanna tell them the reason why I'll never get to see them, but clearly they don't need to know. Still on my phone, I'll look back at the pictures and I'll reminisce when I'm alone, to keep myself from forgetting. Will we ever meet again on this side of heaven? Those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch. 'Cause everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up.
เราก็จะไปส่งรูปสองสองนะครับตรงนู้นไป แป๊บนึงไป
Cause everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up.
เดี๋ยวดิรออยู่ มันเริ่มทำหน้าที่
Ready, ready.
So funny.
เอาเลย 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 เอาเลย
ปังยาออกจริงๆเลย ไม่โดนเพนัลตี้ ปังยาอ่องจริงๆเลย
อ้าวก็จะแข่งปิล่าต่อนะครับผม ไปกันเถอะพวกเขารอแล้ว <laughs> ฮัลโหล
ตามแล้วจบแล้ว อันนี้โซ่อะไร
สองสอง
อาจารย์แพ้ผม
เอามาจิต เอาไหม เอามา
เก่งเกินไป จะต้อง
เอาละครับผมก็จะแข่งสกิลต่อนะครับผม เดินไป นี่ก็คนค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ เพราะมันเป็น first round แล้วก็เป็นวันเสาร์นะ
没看到，为什么看到？哦，好眼力，哦，好眼力。
อ๋อเจอแล้ว
My friend nostalgia, I found you when I heard the sweet sound of the ones who I once knew so well. In a voice memo from years ago, we were laughing about some nonsense. Oh, how I miss those friends. Circumstances made it so that I'll never see their faces, except for On the internet where I'll never really know what's going on behind their smile. I mean, I guess I could check in once in a while. But those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch. 'Cause everybody knows it will never be the same.
ตอนเป็นมาเป็น runner ตอนนี้สามสาม one hand group หนึ่งครับเดี๋ยวกรุ๊ปสองเอาละผมจะมาส่งรูปสามสาม one hand ครับผมแป๊บนึงขอเอาเสื้อก่อน โอเคเดี๋ยวมา
Get to see them, but clearly they don't need to know. Still on my phone, I'll look back at the pictures and I'll reminisce when I'm alone to keep myself from forgetting. Will we ever meet again on this side of heaven? Those friends are growing up, and there's no time for us to pretend we'd stay in touch. 'Cause everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up.
เอาละผมก็แข่งวันเสาร์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่า สวัสดีวันที่สามนะครับผมก็เพิ่งมาถึงแป๊บเดียวแล้วก็เริ่มแข่งสามสามรอบสองครับโอเคไปกัน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ แก๊งแบดมินตันครับรบกวนเป็นกรรมการด้วยครับ แบดมินตันครับรบกวนเป็นกรรมการด้วยครับ
เดี๋ยว โทษครับผมขอโทษ เออแก๊งแบดมินตัน
Everybody knows it will never be the same. We move on and people change. Yeah, those friends are growing up.
เอาล่ะผมแข่งสามสามเสื้อเราเสร็จแล้วผมลืมถ่ายพักเที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นจัสในหกหก final นะครับ
กรรมการนะครับใครว่างอยู่ช่วยรบกวนเป็นกรรมการด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็
เราขาดทั้ง judge ทั้ง runner และ scrambler นะครับ
รอผู้เข้าแข่งขันมานะครับผม เดี๋ยวนั่งรอแล้ว ก็เดิมถ่าย final
แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันหกคูณหกคูณหกรอบ
ก็ เจอกันครับ เอาล่ะครับก็นี่คือสามสาม final นะครับของ Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเหลือสองโต๊ะเหมือนเดิมนั่นก็คือ Head to Head นะครับ ส่วนพี่เกมคนนู้นอ่ะ
ฮัลโหลฮัล Uh,
เขาจะถ่ายวิดีโอนะครับผม
Finalist, uh, please.
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ท่านขอจัดดีกว่าตรงนี้ ส่วนสาม final นะครับผมผมเป็นคนคุมประตูนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมีผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบ final นะครับผม ก็ประมาณ สิบหก คนนะครับ ทักทายนะครับ นี่ถ่าย vlog ครับ เย้ โอเคครับ โอเคผมปิดประตูขังพวกเขาก่อนนะครับเจอกันครับ เอาล่ะนี่คือผู้ชนะของเรานะครับผม เย่ สัมภาษณ์หนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ไม่ไม่เด็กที่เฉลี่ย สิบสอง มาก่อนตอนนี้เฉลี่ย
เจ็ดอะโคตรตึง โอ้ยแฮกทีมแฮกทีม
ภูดิตชันตาเมธีกุล
โย โย โย
ไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผู้ดิฉันเมธีกุลครับ
เย้ โย ทุกคนครับงานจบแล้วครับเขาตีแบดกันเหมือนเดิม <laughs> เย่ มาเลย ตึง ตึง เอาเรียบร้อย เอาล่ะก็ทุกอย่างก็แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ส่วนการแข่งขันข้างหน้าคือ Asian Championship ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ